วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม หกห้า ขอเชิญร่วมงานฉลองแหนบทองคำ
ขอบคุณ ทุกกำลังแรงใจ พี่น้องทุกคนมอบให้ เลือกเป็นผู้ใหญ่ด้วยใจศรัทธา
พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านท่าฟ้าเหนือ อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา ขอเชิญร่วมงานฉลอง และแสดงความยินดี รางวัลพระราชทาน พ่อหลวงแหนบทองคำ พ่อหลวงปั่นมูลศรี พ่อหลวงบ้านยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกันณลานหน้าบ้านพ่อหลวงปั่นมูลศรี จัดหนักจัดเต็ม ยิ่งใหญ่อลังการ ภายในงานมีดนตรีให้ความสนุกสนานตลอดงาน
ใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันทำให้หัวใจฉันปีโปน
เราจะร่วมกันสร้างให้บ้านท่าฟ้าเหนือเป็นบ้านที่น่าอยู่อย่างยั่งยืน ร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านของเรา ตอบแทนคุณของแผ่นดินเกิด ใจถึงพึ่งได้ คบง่ายใช้คล่อง ก้าวไกล ตั้งใจพัฒนา อย่าลืม วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เรามาแสดงความยินดีกับรางวัลแหนบทองคำ พ่อหลวงบ้านยอดเยี่ยมแห่งปี แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีปน